ก็เนาะ เวลาแม่ถอดเสื้อผ้า หมามันก็จะมานอนทับอย่างเงี้ย เนี่ย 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 ดู นอนทับ นอนทับ แล้วมาโชว์พุง อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ถึงขนาดพุงแยกเลยเหรออ้วน <laughs> โอ้ หลับ หลับ หลับค่ะ หลับค่ะ ถอดเสื้อผ้าไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลับ หลับจริงๆ หลับ หลับแล้ว หลับแล้ว หลับเหรอ ง่วงก็ง่วง อยากเล่นอยู่นะเนี่ย แต่ง่วง ง่วงไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้ว ไม่อยากแกล้งหนู ไม่อยากแกล้งหนู โอ้ อ้วน โอ้โห นี่พุง ทำไมมันแหวกอย่างเงี้ยลูกฮะ ทำไมตัวอื่นเขาไม่เห็นแหวกเลย เอาปิด ปิด อ่ะ ปิดก็ยังแหวก <laughs> โอ้ ปิดก็ยังแหวกเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้ ปิดก็